ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี 2018 เป็นประเด็นข่าวสะเทือนวงการบันเทิงแดนมังกรไม่น้อย เมื่อคู่รักซุปตาร์หลิวข่ายเวย และหยางมี่ตัดสินใจจดปากเซ็นใบหย่าคงไว้สถานะเพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้นล่าสุดวันที่ 19 พฤศจิกายน 65 มีประเด็นข่าวร้อนสะเทือนโซเชียลเมื่อหลิวข่ายเว่ย อดีตสามีของหยางมี่ ยอมรับอย่างเป็นทางการว่ามีคนรักใหม่แล้ว ซึ่งเธอคนนั้นก็คือหลี่เสี่ยวเฟิง นักแสดงและพิธีกรคนสวยวัย 40 ปี ก่อนหน้านี้มีภาพของหลิวข่ายเว่ยควงแขนกับผู้หญิงคนหนึ่ง เนื่องจากทั้งคู่ใส่แมสปิดหน้ามิดชิดเลยไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร โดยความสัมพันธ์ของทั้งพัฒนาความสัมพันธ์ผ่านการแนะนำของเพื่อน และเริ่มศึกษาเรียนรู้กันมาพักใหญ่แล้ว และในที่สุดก็ตัดสินใจคบหากัน ซึ่งทั้งคู่เคยผ่านการหย่าร้างมาแล้ว และมีลูกติดทั้งคู่